คุณผู้ชมไปดูอีกเหตุหนึ่งอันนี้ตั้งใจหรือเปล่าต้องช่วยกันพิจารณา ปกติแล้ววัดเนี่ยเป็นเขตอภัยทาน
ครับ
ค่ะ
ห้ามมีป้ายธรรมดาห้ามปล่อยม้าปล่อยแมวเป็นภาระแก่วัด มันไม่จำค่ะโลกไม่จำแถมยังทำอีกล่าสุดประชดแล้วหนึ่งคือว่าติดป้ายบอกว่าถ้าหากว่าใครอยากให้ครอบครัวแตกแยกทรัพย์สินวิบัติสามีภรรยาแยกทางกันลูกทอดทิ้งพ่อแม่ชีวิตอดอยาก
อืม
ดีไหมคะไม่ดีสักอย่างเลยนะ
ไม่ดีสักอย่าง
ค่ะ
รวบรวมความหายนะมาไว้ตรงนี้เลยก็ว่าได้
เออ
ถ้าหากว่าอยากมีแบบนี้ขอเชิญนำหมานำแมวมาปล่อยวัดสิจ๊ะ
เอ
จะ
โอ้โฮฟังดู
อ
สมปรารถนาทุกประการ
เออ
ฟังดู อ่านดูแล้ว เออ ค บางทีคนอุ้มหมาอุ้มแมวมาอาจจะเลี้ยวกลับ
<chuckles> เออ
ก็ได้
อะไรอย่างนี้ใช่มีข่าวดีมาบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่าสาธุขอให้ท่านสมความปรารถนาเถิดนะพูดง่ายๆก็หมายถึงว่า
เออ <chuckles>
ถ้าใครอยากจะให้ครอบครัวแตกแยกมีความวิบัติเกิดขึ้นเอาหมาเอาแมวมาทิ้งสิจ๊ะ
เออ
แช่งแหละ
ครับ
มาปล่อยสิจ๊ะอย่างนี้ใคร
อา
<chuckles>
จะมามาล่ะคะคุณผู้ชมคะอันเนี้ยการติดป้ายธรรมดาบอกว่าห้ามทิ้งหมาทิ้งแมวในวัดมันธรรมดาไปแล้วต้องติดแบบนี้ด้วยความสงสัยเราสงสัยผู้สื่อข่าวก็สงสัยค่ะเลยลงพื้นที่ไปพูดคุยกันกับเจ้าของป้ายและก็เจ้าของข้อความดังกล่าวเป็นเจ้าอาวาสวัดพุทธภูมิพระอารามหลวงตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระครูวรพุทธาภิรักษ์ค่ะบอกว่าที่ผ่านมาอาตมาเหลืออดเหลือทนแล้วนะทั้งหมาทั้งแมวบางทีเนี่ยใส่กระสอบใส่ลังเอามาทิ้งที่วัดเป็นจำนวนมากไอ้เลี้ยงเติบใหญ่ไปนะก็ได้แต่กว่าที่มันจะโตจะใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมคะมันมีภาระอะค่ะข้าวปลาอาหารทุกวันนี้โควิดคนก็เข้าวัดบิณฑบาตก็น้อยลงอยู่แล้วหลายต่อหลายครั้งที่หมาไปกัดญาติโยมที่มาทำบุญก็มี
ค่ะ
อืม
แล้วใครเข้าเนื้อล่ะก็ต้องทางวัดนี่แหละ
วัดสิครับ
ที่เป็นคนเสียค่าใช้จ่ายให้เขาไปนะคะพอให้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์มาจับทำหมันรักษาตัวที่เจ็บป่วยก็มีค่าใช้จ่ายราคาเนี่ยนะคะถ้าหากว่าต้องจ่ายไปเนี่ยห้าร้อยหกร้อยบาท
อืม
อืม
ทางเทศบาลจะมาจับเอาหมาเอาแมวไปขังยังสถานที่ดูแลก็เกรงว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งกลุ่มคนรักหมารักแมว
เขาก็จะว่าอีก
ก็จะมาว่าอีกอ่าเดี๋ยวนี้ก็มีกฎหมายคุ้มครองหมาแมวอีกนะ
อืม
ค่
คะ
โอ้โฮ
ะอุ๊ยแมวน่ารัก
นี่แล้วยังไงต่อดีก็เลยขึ้นป้ายเลยทั้งอารมณ์ขึ้นด้วยขึ้นป้ายด้วยเนี่ยนะคะดูสิคะ
ค่ะ
ครับ
หมาแมวเหล่านี้มันก็ตาละห้อยนะเอามันมา
น่า
ใช่
ทิ้งเนาะ
สงสารนะ เอาเขามาทิ้งอะ
เออ
อืมนี่แหละค่ะดีกว่าให้วัดได้มีภาระ
ค่ะ
เออ นี่นะครับคือถ้าเลือกเกิดไม่ได้นะ
เออ
เกิดเป็นหมาเป็นแมวเนี่ย ก็ขอให้เกิดเป็นหมาเป็นแมวในวัดเถอะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวมันอ้วนท้วนพีเหลือเกิน
อ๋อ
อ
อื
คื
ืม
ม
อทางพระท่านก็เลี้ยงดี
ใช่ครับ
นะคะแต่ว่ามันก็เป็นภาระ
ค่ะ
ๆอืม
ไงไอ้ตัวเล็กๆก็น่ารักดีอยู่หรอกแต่พอโตมาไม่อยากเลี้ยงเอาไปปล่อยวัดอันนี้ไม่ได้นะคะ
ครับ อา